ถ้าเจ้าไหนนะคะเสนอเบี้ยประกันเหมาจ่ายราคาถูกเนี่ยให้เราไปดูให้ดีว่า เดี๋ยวแม่รวมจะมาสรุปให้ฟังนะคะ เบี้ยกรมธรรม์ราคาถูกๆ ถ้าเราจะตัดสินใจซื้อเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวแม่ร่วมจะสรุปให้ฟังนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูนะคะ เวลาเราจะเลือกประกันสุขภาพสักตัวหนึ่งจะต้องดูด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ มาดูช่องแรกก่อน ชนิดของสัญญาหลักนะคะ ที่เกี่ยวกับเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวชนิดของสัญญาหลักนะคะ ก็มีความสำคัญมากๆเลยนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราต้องดูเลยว่าสัญญาหลักที่เราซื้อเนี่ย มันใช่ Health Insurance หรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ Health Insurance เป็นเพียงประกันสุขภาพที่เป็นสัญญาเพิ่มเติมตัวประกันอุบัติเหตุ เออ ดูดีๆนะ ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็น Health Insurance นะคะ ถ้าเป็น Health Insurance เนี่ย ก็จะมีการระบุเลยว่าจะต่อสัญญาให้ไปจนถึงอายุกี่ปี อย่างเช่นว่าจะต่อให้จนถึงอายุ หกสิบสอง ปี อายุ แปดสิบ ปี อายุ เก้าสิบ ปี ถ้าสัญญาหลักเป็นตัวนี้นะ แต่คือถ้าสัญญาหลักเนี่ยเป็น พี เอ หรือว่าเป็นประกันอุบัติเหตุ แล้วพ่วงประกันสุขภาพนะคะ แบบนี้เขาจะไม่ระบุนะ เขาจะไม่ระบุการต่อสัญญามาให้ในตัวเล่มกรมธรรม์ว่าสามารถทำต่อเนื่องได้จนถึงอายุเท่าไหร่ อ่า นี่เขาไม่บอก หมายความว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบปีต่อปีเนาะ ปีต่อปีคือพอครบปีแล้วเนี่ย ถ้าโปรโมชั่นนี้มันหยุดไป เราก็ต้องไปหาซื้ออันใหม่ คือมันจะไม่เป็นสัญญาผูกมัดแบบนี้นะคะ เบี้ยประกันจะถูกนะ แบบเนี้ยเบี้ยประกันก็จะถูก เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่ามีโอกาสนะ ที่โปรโมชั่นแพ็กเกจอันเนี้ยมันจะหมดไป พอมันหมดไปเราก็ซื้อต่อไม่ได้ แล้วพอมันเป็นประกันแบบที่ไม่ผูกมัดปุ๊บเนี่ย สมมุติอ่ะเรามีการเคลมระหว่างปี แล้วเราดันป่วยเยอะเคลมเยอะนะคะ ปีหน้าเนี่ยเราจะซื้อต่ออีกเนี่ย ก็ไม่แน่นะคะ ว่าเราจะได้ซื้อหรือเปล่านะ เขาอาจจะปรับเบี้ยกรมธรรม์สูงลิบลิ่วเลย หรืออาจจะไม่ต่ออายุให้ก็ได้นะคะ จะต่างกันนะ ถ้าตัวหลักเป็น Health Insurance อันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเจ็บจะป่วยยังไงระหว่างสัญญาเนี่ย เขาก็จะต้องต่อกรมธรรม์ให้เรา เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ปรับเบี้ยนะคะ ให้เกินกว่าที่ตกลงกันไว้ในเล่มได้ แล้วเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเรานะคะ แม้ตัวแพ็กเกจโปรโมชั่นอันนี้มันจะหมดไปแล้ว แต่เราก็จะยังได้รับความคุ้มครองไปจนถึงอายุตามสัญญาที่ตัวเล่มกรมธรรม์กำหนดไว้ค่ะ ซึ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งที่เราจะต้องดูว่าชนิดของสัญญาหลักเนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็และอันที่สองที่เราจะต้องดูก็คือว่าตัวประกันสุขภาพที่เราซื้ออันเนี้ย มันระบุเรื่องของการต่อสัญญาไว้อย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่จะต้องดูเลยในอันที่สามนะคะ ว่ามันเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่มีข้อยกเว้นเยอะๆหรือเปล่า คือประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนี่ยในความเข้าใจของพวกเราก็คือ บาทต่อครั้งนะคะ อย่างเช่นอ่ะเหมาจ่าย สองแสน บาทต่อครั้ง เหมาจ่าย ห้าแสน บาทต่อครั้งนะคะ อันนี้คือประกันแบบเหมาจ่าย ถ้าเจ้าไหนนะคะ เสนอเบี้ยประกันเหมาจ่ายราคาถูกเนี่ย ให้เราไปดูให้ดีว่าเขามีข้อยกเว้นค่าอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดหรือเปล่า คือถ้าบอกว่าเป็นเหมาจ่ายแต่มีข้อยกเว้นเต็มไปหมดเนี่ย เราจะคิดว่ายังไงบ้างคะ คือเหมาจ่ายแต่ยกเว้นค่าแพทย์ ยกเว้นค่ายากลับบ้าน ยกเว้นค่าตรวจ โอ พี ดี ก่อนแอดมิด ยกเว้นค่าห้อง คือบางค่ายอะเหมาจ่ายราคาถูกนะคะ แต่ยกเว้นสี่ข้อเลย โอ้โห อันนี้เราก็ต้องพิจารณานะ ซึ่งส่วนตัวร่วมก็จะยอมให้ยกเว้นได้ก็คืออาจจะเป็นค่าห้อง คือถ้ายกเว้นมากขนาดเนี้ย เบี้ยประกันก็จะราคาถูกลงนะคะ แต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะต้องจ่ายส่วนเกินถูกไหมคะ อันนี้ถ้าเป็นแบบเบี้ยถูกในแบบถัดไปก็คือประกันแบบจำกัดวงเงิน หรือว่าในภาษาประกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าประกันแยกค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเขาจะจำกัดมาเลยว่าค่าแพทย์ไม่เกินเท่าไหร่ ค่ายากลับบ้านไม่เกินเท่าไหร่ ค่าห้องไม่เกินเท่าไหร่ ค่าตรวจผู้ป่วยนอกก่อนแอดมิดไม่เกินเท่าไหร่ ค่ารักษา ค่ายาไม่เกินเท่าไหร่ แบบนี้เบี้ยก็จะถูกค่ะแต่เราก็ต้องเตรียมเงินสำรองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากที่เราจะต้องสำรองเงินสดจ่ายเพิ่มไปด้วย เรามาดูเบี้ยถูกแบบถัดไปนะคะ ก็คือแบบที่มีความรับผิดส่วนแรก ซึ่งแบบนี้เบี้ยก็จะถูกค่ะ เพราะเขาจะกำหนดไว้เลยว่าค่ารักษาในส่วนแรกเนี่ยเราจะต้องออกเองนะคะ เขาก็จะเริ่ม cover ให้นะคะ ตั้งแต่ในส่วนหลังนะคะ อย่างบางบริษัทเขาก็จะกำหนดว่าค่ารับผิดส่วนแรก สามหมื่น บาท อันนี้มันเป็นภาษาของเขาเนาะ ภาษาของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า มีความรับผิดส่วนแรกก็คือส่วนเงินที่เราจะต้องจ่ายเองนั่นแหละ ถ้าเป็นประกันสุขภาพที่มีเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย ราคาก็จะถูก บางบริษัทก็กำหนดไว้ที่ ห้าพัน บาท สองหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันเนี้ยก็ต้องไปดูกรมธรรม์เลย คือถ้าเราเห็นว่ากรมธรรม์เนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ยมันไม่เป็นธรรมเนี่ยเราสามารถยกเลิกได้ใน สามสิบ วันนะคะ สามารถแจ้งยกเลิกได้เลยภายใน สามสิบ วัน ส่วนฝั่งทางบริษัทประกันเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวหรือปิดบังประวัติเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์ของเราได้เนี่ยรอนานได้ถึง สอง ปีเลยนะอ่ะมาดูตัวกรมธรรม์แบบถูกตัวถัดไปก็คือแบบร่วมจ่าย แบบร่วมจ่ายเนี่ยมันจะมีเขียนไว้เลยว่า ยี่สิบแปดสิบ หรือ สิบเก้าสิบ อ่า หมายความว่าบริษัทประกันเนี่ยก็จะคุ้มครองอ่ะบางส่วนนะคะ แล้วก็เราจะต้องจ่ายเองบางส่วน สมมุติว่าถ้าเราไปนอนโรงพยาบาล บิลออกมาว่า ห้าหมื่น อ่า บิลออกมาว่า ห้าหมื่น เราก็ต้องออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่น บาท บริษัทก็จะต้องออก สี่หมื่น หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือเราก็จะจะออกในส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ เป็นต้น จากที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยก็เป็นข้อมูลนะ ให้แม่ๆทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่าถ้าเราจะซื้อประกันราคาถูกเนี่ย เราก็ต้องอ่านเงื่อนไขดูนะว่าว่าประกันที่เราทำเนี่ยเป็นสัญญาหลัก Health Insurance หรือเปล่า หรือที่เราทำเนี่ยมันเป็นเพียงสัญญาเพิ่มเติม ในส่วนประกันสุขภาพที่ไม่ระบุการต่อสัญญา หรือเงื่อนไขความคุ้มครองที่มีข้อยกเว้นต่างๆ ถ้าเราศึกษาเงื่อนไขแล้วแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเรายอมรับได้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีสวัสดิการอันเดิมอยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขคุ้มครองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อ้อขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมบอก ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นประกันแบบร่วมจ่าย แล้วเราเนี่ยเอาไปใช้คู่กับสิทธิประกันสังคม อันนี้ต้องดูดีๆเลยนะ โทรไปถามที่โรงพยาบาลต้นสังกัดด้วยว่า เงื่อนไขประกันแบบร่วมจ่ายเนี่ย โรงพยาบาลต้นสังกัดประกันสังคมเนี่ย เขาจะออกเงินในส่วนนี้ให้เราหรือเปล่า อย่างล่าสุดเนี่ยให้น้องโทรไปโรงพยาบาลที่น้องๆเขาทำประกันสังคมเนี่ย เขาบอกว่าในส่วนนี้นะคะ ในส่วนนี้โรงพยาบาลต้นสังกัดเราจะไม่ได้ดูแลเนาะ เขาจะดูแลเฉพาะในส่วนที่ค่ารักษาที่เกินมาจากกรมธรรม์เฉยๆ ถ้าใครจะซื้อแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะซื้อ แล้วจะใช้ร่วมกับสวัสดิการเดิมที่เรามีเนี่ย ให้ไปเช็คด้วยนะ เออ โอเคค่ะ จบเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับหัวข้อเล่าประสบการณ์พลาดซื้อประกันสุขภาพเห็นแก่เบี้ยราคาถูก แม่ยังมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้อีกหลายๆคลิปเลยนะคะ ที่อยากจะทำออกมา หากลูกๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นว่าคลิปที่แม่ลูกอมตั้งใจทำออกมานี้มีประโยชน์ และอยากจะช่วยสนับสนุนแม่ลูกอม ให้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ไปยัง Facebook ส่วนตัว หรือคอมเมนต์ว่าอยากฟังเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ แม่ลูกอมก็จะไปค้นคว้าหามาแล้วก็มาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย